วันนี้ก็ต้องขอเสียงตบมือดังๆให้กับรุจเดอะสตาร์แล้วก็ดิวแกรนด์แล้วก็กิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ค่ะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งเราจะมีตีน่าแคลนะคะ เต้น My Idol นะคะ แล้วก็วงน้องใหม่เพนกวินด้วยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวขอทีมงานเคลียร์เวทีกันนิดนึงเพราะว่าศิลปินท่านต่อไปค่ะ จะต้องใช้พื้นที่มากเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าเขามากันเป็นวงเลยนะคะสำหรับหนุ่มล้วนค่ะโอ้โหนะคะ เมื่อกี้พี่รุจเนี่ยอยู่ข้างๆพี่รุจแล้วแบบว่าจะละลายค่ะหัวใจนี่เปรียบเสมือนน้ำแข็งเลยนะคะ ร้อนฉ่านะคะละลายเลยทีเดียว เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมี 5 หนุ่มวงเพนกวินนะคะ จะเอาบทเพลงเพราะๆนะคะ จากในอัลบั้มของเลยดีกว่าที่ใส่นะคะคอนแทคเลนส์อยู่นะคะ เอาใบนี้ไปแลกได้เลยค่ะที่บูธของบอสแอนลองหอแว่นนะคะมีไหมคะ ใส่แว่นสายตาอีก3รางวัลสุดท้าย มีหนังสือของเราอยู่ในมือแล้วนะคะมารับของรางวัลได้เลย ไม่มีเราจะนับถอยหลังตอนนี้15 นาทีเราจะเก็บของรางวัลหน่อยอ่ะมาแล้วมาแล้ว และหนึ่งรางวัลสุดท้ายค่ะเร็วค่ะ มีหนังสือ Her world หรือพระเครื่องอยู่ในมือมารับหมีคุยเคนนะคะทำหน้าฟรีที่ไทยเกษตรฟรี300 บาทขอบคุณค่ะ หนุ่มๆของเราพร้อมหรือยังเอ่ยหนุ่มๆพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเนาะ พร้อมแล้วนะคะอ่ะค่ะตอนนี้เรามาต่อกันที่ศิลปินนะคะ เป็นกลุ่มค่ะ เป็นกลุ่มเขามากันเป็นวงเลยนะคะ มากัน 5 คนเลย กับวงเพนกวินนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักพวกเขาหรือว่าอย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเปิดโอ้ใครนะมานั่งเวทีก่อนแล้วนะคะ วันนี้นะคะหนุ่มๆแค่ฝีมือไม่ได้แต่หน้าเสียงแต่หน้าตาด้วย หล่อทุกคนหล่อทุกคนจริงๆค่ะดูกันใกล้ๆได้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับเพนกวินค่ะ
เธอจะมีความหมายมากมายกว่าเคย เหมือนกับบนสวรรค์ให้มาเดินเคียงฉันไป เคียงหัวใจ แล้วไม่นานความฝันก็พังทลาย รักที่มีก็เหมือนวันต้องเช้าตายต้องเช้าตาย เธอทิ้งไป วันที่วันฉันว่า
ครับผมนะครับ ไม่มีความจำลงไม่เป็นไรวันนี้เรา ทำแบบซีเรียสกันบ้างแล้วกันเพลงชื่อว่าสิ่งสุดท้ายนะ